ภาพแบบใกล้กว่านี้ได้ขึ้น
มาแล้วมันไปบ่ได้
หลังตรงไปนะครับ
โจ๊กไป
หลังตรงใกล้กว่า
ไกลกัน ไกลมันต้องว่าไกลต้องว่าไกล เริ่มละเริ่มละ มันหากินเหนียวไหม มันออกนี่มันหากินมันออกมันออกนี่นะ
กองอยู่บ้านมันกอง
เอ๊ะเป็นว่าเป็นลูกเป็นหลานมา
โอ้ คนเล่นน้ำนี่เนาะ
ติ๊กหยุ่มนี่นะ ฮะ อันนี้เป็นลูกอะไรวะ เออว่าช่วยเอาอี นาแหละ ฮะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะฮะ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ผมได้ไปเอ่อแอลพอ ตาเหือหนองเล็งซ้ายนะฮะ จะเป็นอเมซอนหนองเล็งซ้าย และผมก็ได้เดินออกมาตั้งนอกนี่กับ มาสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับอันนกนะฝูงนก แล้วก็ภาพที่เปิดคลิปเมื่อกี้ก็จะเป็นฝูงนกยางนะนก นกยางเปียยางควายแล้วก็ตีอันเป็นนกหนองออกหากินแล้วก็กลับเข้ามาในรังของมันนะฮะซึ่งช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงแมลงแล้วประมาณหกโมงสิบนาทีนะฮะ ก็ผมก็ได้แวะมาอูกับหมูเอ่อปอป้อนะฮะก็จะมีปอนบนะฮะแล้วก็ปอชาติแล้วเดี๋ยวเขาจะมาถามข้อมูลว่า อัน นกไอ้หยังพ่องที่อยู่ในหนองของเขานี่ที่น่าสนใจที่ปอจะให้นักท่องเที่ยว มาพอมาหันกันได้นะเพราะว่า ช่วงที่ผมทำงานอยู่ที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายแล้วก็ได้ สำรวจก็มีนกหลายๆชนิดที่น่าสนใจที่คิดว่าน่าจะ ดึงดูดนักท่องเที่ยวขึ้นมาส่องมาพอได้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะหาข้อมูลกันครับ และตอนนี้นะฮะ เมื่อกี้ที่ผม ถ่ายไปตะกี้นี่ก็น่าจะเป็นฝูงนกที่กำลังกลับมาในหังรังของมันแล้วนะ แล้วก็บรรยากาศนี่กำลังสวยงามเลยครับลุ่งสวยงามเลยลุ่งกินน้ำเนี่ยฝนกำลังปล่อยมานะ เดี๋ยวมา สอบถามอูครับ ปนบสกรรมกันนี่ฮะ สวัสดีครับปนบสวัสดีครับนี่
ถ่ายรูปยังบ่
ฮะโอ้ผมต้องยกออกป่ะเออนั่นน่ะสวยเป็นต้องยกออกอย่างน้ำเปล่าผมได้หรอ
ครับได้นะ ครับ เนี่ย
นี่ครับผม
เดี๋ยวนี้ไม่ได้เนี่ยอยู่ที่หนองเล็งซ้าย
อ่า ครับนี่
ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับป่ะ
ดูนก นก
อ่า
หานกกระยางครับ
แน่
ใจแนะนำตัว
แนะนำตัวป่ะชื่อครับป่ะ
พอพบ
ฮะ
แก้วบุเรียง
อ่าป่ะพบอีแหละ
ครับ
เมื่อกี้ผมผมเจ็บป่ะนบไปเนาะ
พนบพอพบครับ
ป่ะพบนี่ป่ะพบแล้วก็ ป่ะ
สีมุน
ป่ะชาติครับผมนี่สองท่านนี่ก็เป็น คนที่อยู่หนองมาตั้งแต่ละออนแล้วนะฮะก็ข้อมูล
ตั้งเจ็ดปอเจ็ดแม่ปะละ
เนาะ
เจ็ดอุ้ยวันปะละเดี๋ยวนี้
ครับ อ่า
ที่หนองเลี้ยงช้านี่คือว่าที่ได้มาไม่เดียวนี่คือว่าอยู่จนลูกจนหลานนี่คือปูของ
ครับ กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ใช่
ไอ้จอบเขาไหนไปเนี่ย
แต่ว่าผมแต่ว่าผมมาแล้วรอบละอืมเพราะว่าปอเพิ่นบอกว่าถ้าซื้อน้ำเปล่ามาสักสามขวดนี่ก็จะ บอกให้ว่านกไอ้อย่างอยู่ที่ไหนของในหนองนี่นะเขาก็จำเป็นนะ
เจ้านกหยัง นกแตนแต่กะ
น้ำเปล่าแล้วมันอู้ม่วนแล้วบ่ล่ะอืม
ครับ นกแตนแต่กะนกหยังเอามี
โอเคเราเก็บไปอ่างเขามา
ธรรมศาสตร์มันน่ะเออ
ครับ
ปะตักปะถามเขาก็มูจักกันเนาะ
แม่น
ครับ
มันอีมันหันโอ้นี่โล
คนเขาสัมพันธ์ไม่ดีนี่คือดีที่สุด
ครับนี่ ก็อันถือว่า
มีอย่างอู้กัน
ลูกหลานมาอู้ตัว
อู้ตัว
เนาะครับเนาะเออ
เพราะเขาจะชื่อเพื่อลูกหลานพัง
ครับ
เนาะ
ครับ
ลูกหลานนี่มันหู้
ครับ
ไม่ได้พ่ออยู่กับหนองนี่ตั้งว่าอายุสิบขวบขึ้นมาน่ะ
ครับ
เกิดมาก็ถึงอยู่เนี้ยหนองนี่
ควบเดี๋ยวก็อยู่ในตอกบอกก็อยู่เนี่ย
มี ต้องอยู่เนี้ยหาปูหาปลามากินกันเนี้ยเนาะ
<laughs> ครับ
แล้วก็นกหนูปีกนี่โอ้นกอย่างก็มีนี่หมด
ปออายุได้เท่าไหร่ปอ
เจ็ดสิบสองแล้ว
สิบสองแล้วนะเจ็ดสิบสอง
ครับ
แล้วนกตีปอหันมันมัน ที่มันเป็นฝูงใหญ่ๆนี่มีนกอย่างพองในหนองเขานี่
มีนกเป็ด มันมีเป็ดเป็นมีสามประเภท
สามประเภทที่หันนี่มีอย่างพองปะ
นกเป็ด เปิ้นว่านกเป็ดฮีเนาะ
เป็ดฮี
นี่
อ่า
แล้วก็เป็ดปีกเหลี่ยม
ไปปิดเหลี่ยม
และเป็ดปาบ
เป็ดปาบ
อืมสามสาม
เป็นว่าเป็นหงส์ในว่าเป็นหงส์นะ
เป็ดหงส์
เป็นหงส์ยัง
เป็ดหงส์นี่เคยปะเอาวะ
ปะข้างเดียว
เฮ้ยก่อนมามันมี
ครั้งเดียว
ข้างเดียว
อืม
เมียพอเลี้ยงเป็ดนะ
อ่า
มันลง
อันนี้ก็ต้องบอกท่านผู้ชมกันนะว่า เป็นชื่อเรียกตามพื้นบ้านเนาะ
อยาก ขึ้นบ้านเหา
อ่าแต่ยังไม่ได้ศึกษาเดียวว่ามัน
มันได้ศึกษาเนี่ย
แต่ละชื่อเนี่ยมันตรงกับ
มันมัน
ชื่อสากลอย่าง
ตกบนกอจากก้นบนกอ
อ่า เดี๋ยวเขาจะมาเก็บข้อมูลกันนะอ่ามียังมีนกอย่างเห็นป่ะ
ฮะ
มีนกอย่างป่ะ
มีนกอีลู
แต่ตะกอนนะบ้านเฮานี่
ครับ
มีนกอีลูนกซอม
คือว่า หาหานกกินเนาะ
ครับ
นกวัก
พ่อต้องหานกกิน
อืม
หาปูหาปลานกอย่างกินหมด
ครับ
กินหมด
ใครนกก็กินกัน
ครับ
แต่ก่อนน่ะล่ำเดียวต้องกินแล้ว
ครับ อ่าเดี๋ยวนี้
อืมความเดียวมันเจริญแล้วลูกย่ำกินเนาะ
มันเดียวว่าบน
อ่า
บนทำ
น้ำ
<laughs> ต้องอนุรักษ์แล้วเนาะ
อนุรักษ์ว่า
อนุรักษ์
อ่า
บนอนุรักษ์เขารัก
แต่ก่อนนี่หากินน้ำธาตุ
รักกันจังรักคือก่อน
นกของงูน่ะคือว่านกของงูเนี่ย
<laughs> ครับ
นกของงู
นกของงูมันยังเขายังนะ
นกนกกระสานั่นแหละ
อ๋อนกคองูนี่คือนก
นกของงู นกกระสาแดง
กระสาแดง
ขาแดง
มันมีสองสองประเภท
ตัว
เออมีตัวมน
น้ำตาลแดงๆนั่นนะตีคอมันอ่า
เออแดงมนสองอย่าง
แล้วมีมีมนมัน
มีมูลนั่นคือบ้านบ้านเฮาเฮาว่านกอย่างอุ่น
อืมมนใหญ่ๆอย่างอูด
กระสานวล
เออ
เออกระดานวลน่ะ
อ่านั่นกระ
ล่ามี
เออ
สานวล
มละมยังนกนกยางอูดนี่ตัวใหญ่เอี้ย
บ้านเฮาน่ะ
ครับ
อืม
มันหลาย
ครับ
นั่นผุดเขาห้องบ้านเฮาห้องนกมึง
มึงมึง
เขาไปเยี่ยมอ่ะ
ยำไปบินออกนะ
นกมึง
อืม
มึงมึง
มึงนี่คือบัดตันได้มึงเลยอย่างนั้น
ตอนนี้มึงไปยำใช้แล้วบินออก
เขามาหันนะ
เออ
อ๋อ
มันจะเป็นจะกับมันจะปรับสภาพกับ
เกิดดึกดิ
ครับ
ใบไม้เนาะ
ไม่ไม่นี่เกิดดึกมันตัว
ครับ
ใบไม้แล้วปุ๊บกับมันก็
ร้าย
อืม
ตั้งมันมันจะตั้งเนาะมันจะเป็นเป็นหัวนกนะ
เออ
ครับ
มันมันทำจับอยู่ตั้งกึกดึกอีนี่
ตั้งเกิดดึกอ่ะ
ครับ
ที่เขามันเขาจะก่อนแล้วนกมึงเนี่ยคือที่เขาเดินไปเขาไปเยี่ยมใจละสะดุ้ง
อ่
บินออกละ
กัน
า
ถ้ามันบินหันน่ะ
เที่ยวเอ็กเลย นี่
หวังเด้อ
อ่า
ถ้าเฮานี่นะเรียบร้อย
ครับ อืม
เขาไปเขาไปเยี่ยมใจเขาสะดุ้งกันมันบินเนาะ
หวันหนึ่งเอาหายใจจุก
ครับ
เดือห้ำเนี่ยละบาป
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะ
อืมคือเรื่องของเรื่องเนี่ยตีหู้จักนะขนาดนี้คือสมัยละอ่อนจนหนุ่มนี่คือ
โอ้เดี๋ยวโนเดี๋ยวเท่า
เขายังมีอยู่
รสรสชาตินี่หู้มรนกอย่าง
หูหมดล้ำล้ำหูหมดเออ
ล้ำล้ำงดแต้มเดียวมันยาละ
เนี่ยแหละย่างก่อน
<laughs>
เฮ้ยย่ำได้จำได้แล้ว
พ่อ พ่อเท่าละธรรมะธรรมโมก่อน
ครับ ก็ถือว่ามันเป็น
พออนุรักษ์เปิดอนุรักษ์ของชีวิต
วิถีชีวิตของชาวบ้านตั้งแต่สมัยก่อนเนาะ
ชีวิตสมัยแล้ว
อ่าแต่เดี๋ยวนี้ก็มีนกหลายชนิดที่เริ่มเริ่มคุ้มครองแล้วเนาะ
หลายชนิด คุ้มครองละ
อ่า
ของ
ถ้าเปิดคุ้มครองในนี่ดีกะ
ครับ ครับ
ถ้าออกนอกนอกเขต
มันเกี่ยวกัน
มันเกี่ยวกัน
<laughs> อันนี้ว่ากันกำนะฮะ
ครับครับครับ
อ่าแต่นี่คือเฮาอุ้ยเป็นข้อมูลเลยนะเพราะว่าตอนนี้คือ
ข้อมูลไหนแม่นแม่นอูเลนอูแปรเนาะ
บ้านเฮาก็เริ่มจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้ว
พัฒนาเรื่องท่องเที่ยว
เพราะฉะนั้นการอนุรักษ์นกในหนองเลงซ้ายนี่ก็ถือว่าสำคัญอยู่
สำคัญที่สุดอ่ะ
ถึงแน่นอนนะหมูเขาสัญญาให้ได้
ครับ
นกควากเหรอ
อ่านกควักมีนกควัก
นก นกยางคอก
นกควักนกควัก
อ่ายางยางกอก
ยางคอกมันจะตัวมันมัน
อ่า
มันจะมีนกยาง
ใหญ่
ยางโทนยางโทนตัวใหญ่ๆขาวๆ
แดงนะ
มันจะยางโทน
คอยาวๆ
น้ำใจนั่นนกยางขาว
นั่นยาง นี่ยางขาว
โทนยาง
อ๋อ
แล้วยางยางคอกผมยางจะมาระยะเนี่ย
ครับ
มาหากินนะ
แล้วที่บินเมื่อกี้มันเป็นนก
เป็นนกยางขาวยางโทนน่ะคล้ายๆยางโทนแต่มันจะรุ่นน้อย
นกยางขาว นะ เนี่ย มันจะ
แต่ยางโทน
อ๋อ
มีสอง
แต่มันตุนใหญ่ลูก
สองยางอะนะ
ครับ
ที่ขาวๆเนี่ย
ครับ
ยังไงจุดตัวเป็นกิโลนะ
อืม
แต่มันตัวใหญ่แต่
อืม
ครับ แต่แต่ผมหันมันมียางเปียยางควาย
ยางเปียยางดำยางแดงยาง
ยาง
ยางดำก็มีอ่าครับ
ขาวว่า จะมี
เป็นยางแขกมันน่ะมีตัวน้อยก็มีน่ะ
นี่นะ อืม อืม
อ่าฮะ
นกยางมัน
นกยางขี้เหลวพวกเขาอ่ะ
เขาบ้านเขาเขาอ่ะยางขี้แหลว
ยางขี้แล้ว
แต่ผมเจอว่ามันมันต้องนกมันต้องขี้แหลวกูตัว
ถ้าถ้าใส่ถ้าใส่
<laughs>
ถ้าหากินนะไอ้ห่าเนี่ยเขาจะขายได้มันจะบัดติด
แต่มันจะมีนะ
อืม ครับ
ติในพื้นหันแต่ก่อนเขาไปใส่เบ็ดเนาะ
อืม
ครับ
มีนกตาแดงนกขี้ปึง
อืม
ครับ
นกไก่น้ำนก
นกไก่น้ำ
วัก
นกควัก
อืม
อืมมันจะกินเบ็ดนะคือเอากุ้งใส่
ครับ ครับ
นกไก่แจ้
อืมไก่แจ
อ๋อ ครับ
นกแต๊กนกแต๊กคือว่าที่ตะกร้า
อืม
นกแต๊ก
เขาห้องนกตุ้มนะมันเอานะ
ห้องแต๊ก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 ก็คือนกแต๊ก
อืม ฮะ
นะถ้านกนกมันมีหลายชนิดเนาะ
ครับ
นกแต๊กนกไก่แจ้
ครับ
มีหมดอ่ะ
นกไก่
ในหนองเขาในมี
อืม
น้ำเนาะ
ทุกอย่างแต่เขาจะเจอมันเจอเนาะ
เออ นกตาแดงมีหมดนะ
อืม ครับ
มีหมด
โอ้เยอะเหมือนกันเนาะ
มีกูยังเลย
ครับ แต่ถ้าจะเข้าไปพอมันนี่
ต้อง
นกตาแดงเขาต้อง
ตัวแดงนี่
ต้องหามาถ้าเฮือหันนะไอ้ตัวฟอยำหันต้องไปคน
พังเสียงมาห้อง
เออ
เดียวนั่น ต้องไปหาเอาเบ็ดมาใส่แล้วได้มาเขาคือว่านี่นกตาแดงมันมันถึงตาแดงแต่
อืม อ
มันจะนืกหมีนกกุดปูนจะ
ม
อืม
ใจนะ
อืม
คนปูดตาแดงยัง
ตัวน้อย
อืม
อืม
คนได้ยัง
นกกุดปูนมันยัง
อ่า
มาอ่านกกุดปูนมีแล้วเนาะ
ครับ
แล้วมีอย่างหนึ่งเป็นนกก้นลอยฮัน
อ่า
อืม
ไม่ นกกดปูด
เออ
คล้ายๆอย่างนกกุดปูนกัน
ก็ลอย
เออ
มันตัวน้อย
เออตัวน้อย
น้อยแล้วนกกดปูด นกกดปูดมันกินมด
ตะกอนนี่
ใครเคยกิน
ถ้าเขาอยากจะกินลาบนกเนาะ
กาปูดมา
ครับ
เขาเขาไปเผาปลาไข่นะปลาบึงนะเผาเผา
อืม อืม
คือควันมันมาแล้วก็เดี๋ยวตั๊กแตนมันโดดออกเนาะมากิน
อืม อ่า อืม
เขาก็ยิงมันไกลๆเลย
อืม
ถ้าไปไล่ยิงมันยิงที่ได้
อืม
พอเป็นนกไข่นกผีซ่อนนะ
อ
บ้านเพื่อนืมีนกผีซ่อนวันนี้
ม อืม
นกหีชอดก็มีนะ
ครับ
<laughs>
อันนี้ต้องต้องบอกไว้ก่อนนะเป็นประสบการณ์ตั้งแต่ละอ่อนนะฮะ
นกหีชอด รูปการตั้งเด็กมาเลยแต่
บัดเดียวบัดยะแล้วนะครับ
วันนี้แล้ว
แต่
เออ
เอาละ
ยังมีนะ
เออ
ฮะ
นกนี่น่ะยังมีอยู่
นกหีชอดมีนะ
นกยังมีอยู่ล่ะอ่า
มี ถ้ามันบินลงอีนะเขาไล่แวด
ครับ
แต่นกผีซ่อนนั้นต้องไปซ่อหาที่เขาเกี่ยวเข้าเกี่ยวเข้า
นั่น ซุน จะเขา
หน้าปีนี่
ครับ
นกผีซ่อนนะ
อืม
ไล่เลี้ยงควายไล่ไป
ไล่ มันจะตัวใหญ่
มันนะ
เขาว่านกอีปู <laughs> นกอีปูยังไม่มียอนะ
อืม แต่ถ้าเขาไปสุ่มสุ่มลักพอมันนี่ถ้าเขาแบบไปยุ่งอย่างมันนี่ยากแหละ
ยาก ยาก ยาก
เนี่ย
คือต้องตีต้อนอย่างเดียวหรือ
ตีต้อนเราต้องไปหา
ตอนเดียว
อืม
มันจะมีนกแอนแวนเนาะ
อืมนกกลางแดงเนาะ
ครับ
นกกลางแดงนกแคะ
อืม
นก
ครับ
ปิจลิว นก
พี่จีดูนกจุก
อืมนกหัวจุกก็ว่า
อืมถ้ามันว่าหัวจุก
อันนั้นนกพิจิริวนะครับนกนกกงหัวจุกแหละ
นกหัวจุกละเออเขาว่าหัวจุก
อ๋อนกพิจิริว
นั่นนกของอ้างมันเนาะอ่า
เออปิจลิว
อ่าพิจิริว
บ้านเราพี่จีดิว
มันจะมีหลายอย่าง
พิจิริว พิจิริวนะอ่า
นกแคะ
ครับ
น่ะนกแคะนกเนี่ยอัน กลางแดง
อืม
มีหลายอย่างนกกลางแดงกับนก
อืม
อีน่ะถ้าเอาไปใส่เบ็ด
อัน
ครับ
สมมติว่าหน้าแรกเนาะเจอหน้าแรกหน้าเอาแล้วเข้ามาเนาะ
นกกิ๊กก็มีนะนกกิ๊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 ก
มันจะเกี่ยวเข้ามันจะลงในหนองเนาะ ก็ได้ไปใส่เบ็ดคือ
อืม
สามสิบสองเพลงก็มี
ใส่เลาะในปลาไข่เนี่ย นะที่ใส่เบ็ดนะ
นะ สามสิบสองเพลงนี่ปอยบอกกัน
อืม
ทำบินขึ้นนะกิ๊ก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 ขึ้นมาสามสิบสองเพลงแล้วมันก็ลง
ใช่ แก๊กแก๊กแก๊กสามสิบสองครั้งนี่นะ
เออ เออมันลงนะ
อันนี้เรียกว่าสามสิบสองเพลง
สามสิบสองเพลง
ไอ้แก๊กแก๊กแก๊กนี่กี่เพลงแล้วอ๋อ
คนมันหนัก เนาะแก๊กแก๊กมันขึ้นมาจับนะ
มันขึ้นไปเลยอ่ะ
ติดติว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 ขึ้นนะ
แหละ
แล้วมันไม่ห้อมอย่างหนึ่ง
แล้วมันจะลง
เอาสามสิบสองเพลง
นก นกสองสองเพียงน่ะเขาห้องว่านกโจโล
เออ
เออนกโจโลมยังนกโจโลไม่มยังนอนตำเนี้ยเอานกโจโลไม่มยังอ่ะ
นกโยโร อืม เอาเอาละ
แล้วก็นกตีที่ในสวนผักกาดนั่น
เออนกจิบ
ยัง เออนั่นยัง
จิบตัวจิบมันยัง
มันมันขนาดเด้อ
อืม
นกจิบนะมันไม่มยังมันมีหลายอย่าง
เออ เออ
นกนกของอย่างนกคุ้มนี่แต่ก่อน
หลายประเภท
อ่า
เขาหากินที่อัน
โอ้นี่แค่ได้ฟังแค่นี้ผมก็รู้สึกว่ามันม่วนครับมันจื่อนกแปลกๆละ
เออ บรรยากาศก็เออ
แต่เขาอยากจะรู้ว่านกแต่ละอย่างที่ปอปอมันเรียกเนี่ยี
แต่ก่อนนี่มันม มันมีนกกระถัวมีมดอ่ะนี่นะนกกระถัว
ฮะ อ่า ครับ
นกเขาหวานก
ถั่วดำนะมันจะห้อง
อืม
นกทาร่าบ้านเฮาจะมาห้อมจีดี
นกสาราขี้แห้งก็มี
ครับ
ก็
ทาร่าขี้แห้งมันนะ
อะไรอย่างครับ
อืม
ภาพที่ไหน
นกสาราขี้แห้งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวที่มา
อ๋อที่ป้ายพุ่นอ่าเดี๋ยว
นกสาราขี้แห้งเดี๋ยวจี้ให้ปอพอปอจะจะบอกคือเลยนี่นกอย่างนกอย่างอย่างปอบอกคือเลย
เดี๋ยวขออนุญาตหัวหน้ามาเยอะมาฮื้อครับ ครับ อ๋อ
แต่ ในหนองนี่มี
ครับ
มีนกทะลาขี้แห้งนี่
มี มี
อ่า
ถ้ามาลงปุ๊บสาหากินนะ
ครับ
งอนจะเพลือเลย
อ่าได้ไอเดียแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาอาจจะต้องไปหารูปภาพตีเขตห้ามล่าสัตว์ป่าตีเขาได้สะสมรูปภาพไว้ตลอดระยะเวลาโครงการหนึ่งปีมาฮื้อปอปอได้จี้ตัวว่ามันคือนกอะไรหยัง
แมวปลาดิบได้ห้อมหันมี
แมวป่ากับมี
มี
มี
หนักน้ำมั้
มี
มี
มีแต่หัน
มี มา
หัน
นางน้ำเนี่ยหันแล้วเอามันดำน้ำ
หันนะ
อ๋อมันอยู่ในน้ำ
มาขึ้นมา
ก่อนเคยได้กินแล้ว
กินแล้วแกงแล้ว
กินหมดทุกอย่าง
แหละอ่า
แต่มีนัก
แต่ผมยังแบบเคยหันเป็นตัวเลยนะ
แมวปลานี่มี แมวปลานี่มี
แหละ
มีปลากับมี
มี
นั่งน้ำกับมี
ก้อนนั่นหรือคือได้
อืม
มันนี่นะ
ครับ
มันเดี๋ยวนี้ถ้าน้ำน้องนี่มันเดี๋ยวนี้อยู่สันนี่นี่
จะอู้ได้นะที่นักน้ำที่ได้มานะ
ครับ
แต่ก่อน ได้มาเขาต้องกินเนาะ
อืม
ครับ
ไปต้มน้ำใส่ปิ๊บต้มนะ
อืม
ที่ได้
อืม
น้ำเข้ามันเลย
อืม
นางน้ำนะยาก
บุ่มบุ่มนุ่มเข้า
อืม
ต้องต้องน้ำคนลูกเราเผา
เผาทำเผากะ
อืม
หายาก
แล่อย่างเดียว
อืม อืม เนี่ย
แล้วขนมันทีเนาะทีเหลือไก่เอ้ยขนมันน้อย
โอ้เป็นว่าแมวน้ำ
ล้ำก็ ล้ำก็แนะนำ
โอ้โห
เล่า หวานจวกอ่ะ
ไอ้ยา สงสัยที่ซ้อหามป้านี่พ่นมันย้อนหวานจวกนี่กัน
มีนักเลยแต่ก่อนกัน
มีนักนักนัก
มีนักกว่ากัน
เอ้า
เดี๋ยวนี้มีนักนะ
นักเลยก่อนกัน
เพราะว่าเขาไม่ได้เนี้ย
ไม่คืน
เอาบริยะมันแต่ก่อนนี่
ไม่ได้เนี้ยอย่างมันน่ะเนาะ อืม
หามันได้มันรวย
มันมันที่แคบก็
ครับ
มันอาศัยซะกับบะหมี่ที่ซะเดี๋ยวนี้อาศัยซะได้หมดมันจะลบได้หมดแต่ก่อนนี่มีในืป่าอย่างเดียว
ครับ อ ม เดี๋ยวนี้สระน้ำมันเต็มแล้วเนาะ
ขึ้นอยู่เดียว ขึ้นแบบเนี้ย
เออนี่นะ คือเดี๋ยวนี้จริงๆแล้วในสระนี่ก็น่าจะมีอยู่ก้ะ
มีกะ
นี่
แต่เขาหันมันเนาะ
บาหัน
หันมัน
โอ้นมันจะออกไปหนึ่งที่สองมันจะขึ้นมา
ครับ
ที่หันน่ะ
อื
น่าจะเขาจะทนกันได้ก็แต่มีคนหาป่าคนจะเจอ
ม ครับ
ถ้าเจอแล้วก็คือถ้าจับได้ก็ตายตายก็มี
อ่า อืมอ่า
อันเขาก็ยากว่าได้อันนั้นมีหลักการ
ได้ได้เขาเขาต้องอู้นักเตีย
อืม
เนี่ยออเดอร์ <laughs> นี่อันนี้เป็นออเดอร์ก่อนนะนี่คือวันนี้ผมมานั่งตอนก่อนที่ผมจะอัดคลิปนี่ผมมานั่งประมาณตั้งแต่ผมมาตั้งแต่กี่โมงหรือเปล่าสี่โมง
สี่โมง
สี่โมง
ประมาณสี่โมงตอนนี้มันหกโมงปลายละก็มานั่งอู้หาข้อมูล กับปอปอไว้ก่อนนะฮะแล้วก็เข้ากันนั่งกินน้ำเปล่ากันไปนะฮะแต่ผมมากินน้ำเปล่าผมกินเป๊ปซี่นะ <laughs> ก็เดี๋ยวอย่าลืมคอยติดตามครับว่า แหล่งท่องเที่ยวอเมซอนหนองเล็งซ้ายนอกเหนือจากจะมาชมวัวพันตัวบัวพันไหลไข่พันปีเขาอาจจะมีฝูงนกหลายๆชนิดที่
มา
ได้หันแบบใกล้ชิดสัมผัสธรรมชาติก็อย่าลืมคอยติดตามใน G.Folk Sport on Tour ต่อไปว่า โปรเจกต์ในการดูนกหนองเล็งซ้ายจะเป็นจะได้ก็เดี๋ยวภายใต้การนำของ
นบนบพบ
ป้อ นพ ภพประพบปอชาตินะต้องขอขอบคุณปอทั้งสองคนนะแล้วก็ป้ออีกนะครับ
โอเค
ปอแก้วนะครับขอบคุณปอแก้วหมคนนะครับอ่าก็เดี๋ยวเขาจะ ไปอัปเดตกันต่อไปในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณปอปอครับ
ครับ เดี๋ยวมันน้ำเที่ยงแต่นะ
โอ้
มาเสียงได้ไร
เที่ยนะ
เฮีย
แล้ว
เที่ยนะ
กูเตียนี่มันมา
มาทันเนี่ยค่ะ
หกโมงเกินกัน
เนี่ยผ่าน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 
คือว่าเดี๋ยวนี้นกไก่ยางน่ะมันจะไปกินทางบน
มันถึงหกโมงครึ่ง
ครับ
มันกินทุกสายแล้วมันต้องกลับมานอนที่นี่ทีเดียว
มันต้องกลับ
อ๋อ
เหมือนมันยังนกเขาเนี่ยนกเขาน่ะมันจะมานอนตรงเนี้ย
นกเขานกเขานี่ นกเขานี่ต้องต้องกลับเขาทินมันเนี่ย
เข้าใน
เนี่ยปลาไข่
อืม
ปลาไข่อย่างเดียว
อืม
มันนกเขามีสองชนิด
อืม
ครับ
นกเขาเดยนกเขาตู้
พอละเดี๋ยว
สามกะ
เดี๋ยวนักท่องเที่ยวเพิ่นจะหู้หมดแล้วเพิ่นไม่แอวนะ
นกเขาสวา
นกเขาสวานะมีหนามันทำว่าเอ้า
<laughs> โอเคครับผม
กินถึงว่าน้อย
เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อืม